นะคะ ทั้ง 51 ท่านนะคะ
นี่นะคะ ผักหวานสวยๆ หน่อไม้สวยๆ มาแล้วนะคะ
หน่อใหญ่ๆ
ผักหวาน
ขายโลละเท่าใดนี่
30 บาท ข่อยบ่ขายแพง
30 บาทนะคะ
หน่อไม้มันหน่อละโล <laughs> นี่นะคะ ผักหวานก็มี
เอาไว้ให้หนูโลนึง เออ 100 นึง
จ้า
เขาบ่ได้ใส่ของใส่แถม
ขอบคุณนะคะ มาเด้อ มาเด้อ หน่อไม้แม่ถิ่นเห็นบ่ หน่อใหญ่ๆ หน่อใหญ่ๆ หวายก็หน่อใหญ่ๆ ผักชะอมก็ใหญ่
เอาไปฝานไว้นึกไปแกะ
ๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มาเด้อ
ต้มไว้มันจะมีแข็งค่ะ ถ้าไม่ต้มไว้มันจะแข็ง หน่อไม้นะคะ FC หน่อไม้ผักหวานนะคะ ของแม่ถิ่นนะคะ แม่ถิ่นไปเอาหน่อไม้มานะคะ หน่อใหญ่ๆ นะคะ กิโลละ 30 บาทนะคะ หน่อใหญ่ๆ ขาวๆ นะคะ ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ต้มกะแซ่บ แกงกะแซ่บ หมกกะแซ่บ เฮ็ดแนวใดกะแซ่บ หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อยากได้
เฮาผัดได้เฮ็ดหั่นนะ
อยากได้
เฮ็ดแล้วผัด
แวะมาซื้อเอาเด้อค่ะเด้อ หรือว่าสั่งก็ได้
เข้าได้คั่ว
แต่ว่าถ้าสั่งนั้นพอถึงมือลูกค้ามันก็แข็งนะคะ FC นะคะ ถ้าเราสับมาใหม่ๆ มันก็จะอ่อนเนาะ แกงก็แซ่บ ต้มก็แซ่บค่ะ แต่ว่าถ้าส่งกว่าจะถึงมือลูกค้าบางที 2 วัน 3 วัน หน่อไม้มันแข็งค่ะ เดี๋ยวแม่ดาจะมาก่อฟืนก่อไฟ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฟืนไฟเฮาก็บ่ได้หาบาดนี้พี่น้อง เสียหยังล่ะ
เดี๋ยวอยู่ใน
ทาน
ถ่านก็
โอ้ย เตานั้นก็ดับแล้ว เอาขึ้นรถแล้ว
ก็ไม่มี ฟืนก็ไม่มี
เดี๋ยวถึงฟืนที่จอก่อนบ่
เฮาก็สิไปหามาแทนมันก็หมด
แก่นหล่น
นั่นล่ะ เฮาก็สิได้หามาแทนเพิ่น
โอ้ย แม่ก็เมื่อย
บ่ได้เมื่อยเพราะแป๊บนึง
ดอกมาลัยมาแล้วนะคะ
บักม่วงข่อยก็สุกหมดแล้ว อันคุณสายใยเอ้ย กินได้อยู่
ก็ร้อยมาลัยอยู่ตรงนี้นะคะ
แม่นไปใส่ลูก
กินได้บ่
อันนี้แล้วเลยเด้อจ้ะ ของสายใย
สิไหว้ก่อนยังกินข้าวเนาะ
นี่ก็พอมั้งเนี่ย เออ เจ้าก็สิไหวเนาะ
แม่น
ป้า ดอกไม้คืองามแท้
หน่อไม้งามงามนะคะ มาดูร้อยมาลัยนะคะ
กิโลละเท่าไหร่
นะคะ
โอ้ งามแท้
กิโลละ 10
กิโลละ 10 ขีด
กิโลละ 10 ขีดนะคะ
จ้า
ปุ๊บปุ๊บ วันก็แกงหน่อไม้กินนะ
ไปไปไปเฮ็ดกินให้คุณสายใยกินแน่ เจ้าข่อยสิไลฟ์สด เจ้าบ่ไลฟ์
แกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้ก็แกง คันเจ้าแกงทัน แกงบ่
แกงโล
เดี๋ยวนะ แกไปไหนแล้วล่ะ
แกก็อยู่นี่แหล้ว
ว้าวอยู่บ่
อ๋อ แล้วจะเอารถไปจอดไว้
เออ
แกงสู่กินแน่ เจ้าก็ได้ อย่าให้แต่ข่อยแกงหลาย ข่อยสิไลฟ์สด ข่อยผัดมาเมื่อยๆ ขอบคุณค่ะ
แกงว่าเป็ด แกงว่าแซ่บ
หัวอะไรอย่างเงี้ย
คุณผัวเรา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มาเด้อ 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 แกง
พี่เขาจะเอาหมูไปย่างให้เพิ่นกินเด้อ ไอ้ค่อยอายเพิ่นว่า
เนี่ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ มาเด้อ มาเด้อ หน่อไม้สดๆ มาแล้วนะคะ คุณนารีคิดบวกนะคะ ขอบคุณค่ะคุณนารี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณนารีคิดบวกนะคะ ขอบคุณค่ะคุณนารีค่ะ คุณสายใยสิกินแกงหน่อไม้บ่ กินแกงหน่อไม้บ่ สิแกง สิไปดนอยู่บ่ หรือว่าสิอยากไปแล้ว
แกงผักหวานนี่แหละ
เรามาก่อน ขอสิล็อกไว้ ปืนล็อกบ่อยู่
สดร้อนๆ น่ะเนาะ
เพราะว่าอัน คันอยากกินแกงหน่อไม้ก็สิแกง
บ่ หนูเอาไปบ้านหนูก็แกงเองก็ได้ บ่เป็นหยัง
อ้าว
แกงผักหวานมันยังไหวเนาะ
เออ
เอา เอา
เอา 100 นะแม่
ขอบคุณค่ะ คุณนารีคิดบวกนะคะ
เอาไปฝันหนึ่งไว้
ข่อยย้านเห็นคันเจ้าบ่กินข่อยบ่อยากเฮ็ด เห็นเจ้าสิทากินน่ะข่อยสิเฮ็ดหั้นนะ
เพิ่นสิซื้อไปแกงบ้าน
เพราะว่าเพิ่นน่ะ อันซื้อของนำข่อยประจำ ส่งของประจำ อันของผักหวานส่งไปมันเน่าก็ยังเอาเงินให้ข่อยหั้นนะ
ก็เอานี่ให้เพิ่นใหม่
ข่อยก็เลยว่าอันนี้แล้วเพิ่นโทรมาก็เลยว่าอยากได้หวาย อยากได้บักตูมข่อย บักตูมข่อยมันหล่นเบิด <laughs> ข่อยก็เลย เอ้ย
ตูมหวายเห็นตูมตามเขาเอาลง
เห็นนั่นแหล้ว ตอนนี้
20 ปีแล้วเนาะ
บักตูมบอก เดี๋ยวขี่รถไปเบิ่งให้เด้อ
ขอบคุณนะคะ
ค่อยๆ ไปเก็บหมดต้นได้หน่อยเดียว
นั่นละมันโหยเลยเด้
ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณนารีคิดบวกนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ย อันนี้ก็มันความระดับหมด
ลูกหลาอีแม่มาแล้ว
ไหนหมูปิ้งค่อยไว้ไหน ไปให้ลูกกินก่อนนี่
มาแล้วลูกหลาแม่ถิน มาแล้ว มาแล้ว มาเด้อ มาขายของเด้อ มื้อนี้ก็มีของขายคือเก่านั่นล่ะ
ส่วนแม่ดาก็
ขอบคุณมากค่ะปูนา
ทำกับข้าวนะคะ
ว่าข่อยฮักแต่ลูกสาว ลูกชายข่อยก็ฮักเบิดนั่นล่ะ
แกงผักหวานสู่เพิ่นกินเด้อ บัดนี้เด้อพี่น้อง แลกเปลี่ยนกันเนาะ
ข่อยบ่ได้ว่าเด้ ว่ารักแต่ลูกสาวน่ะ ลูกชายข่อยก็มักคือกันเนาะ ข่อยก็แพงส่ำกัน แพงส่ำเก่าหั่นล่ะ เอาหูดผักหวานก่อน
บ้านเฮามีผักนะคะ บ้านเฮามีผักก็กินผักไปเนาะ
โอ้ย ผักหวานตลาดน่ะมีหลาย บ่ยาก
โอ้ย มันบ่แซ่บ อันนี้เก็บมาใหม่ๆ สดๆ
อยู่หน้าตลาดเนี่ย
คุณสายใยของข่อยก็ปลูกเด้ บ่แม่นเก็บในภูเด้อันนี้
เป็นหยัง
ข่อยก็ปลูกอันนี้นะ เพราะว่าอันเก็บในเขามันแซ่บกว่านี้อยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ ตอนนี้มันบ่ได้ไป
มันมีต้นเดียว ถ้าปลูกมันตายแม่ ผักหวาน
ของข่อยนะ โอ้ย เป็นสาม ปลูกเป็นพัน มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลา อีแม่เด้อ อีแม่สิเฮ็ดอันนี้ก่อนเด้อ
ผู้ใดสิแกงแซ่บมาซาปานบอก
โอ้ย ผู้ใดแกงก็แซ่บ มันสิเที่ยงล่ะ
ข่อยแกงบ่แซ่บเด้อข่อยน่ะ ข่อยเฮ็ดอิหยังได้อยู่ ข่อยแกงกินได้อยู่ ข่อยกิน
มันบ่ได้จานหยังดอก อันจังหน่อยมันก็มาชวนหมู่หามโต๊ะ อย่าให้ดีนะ หามมักแต่งก็บ่แล้วจักเทื่อ
แต่งขึ้นแต่งที่อยู่
เจ้าไปตำเอาบักพริกตำข้างหม้อให้แน่ ข่อยสิ
เอาไปย่างนี่พอดีนี่โต๊ะนี่เนาะ
เจ้าเขาบอกมาอย่าง
ขอบคุณนะคะ แล้วค่อยปรุงหรือจะปรุง เขาจะปรุงเด้อ
เฮ็ดโลด เอาไว้หั่นละ เอาไว้หั่นละ
เออ ค่อยปรุงมันละมีแซ่บ
มันก็ว่าเอาไปเบิดนั่นละ เฮ็ดกินมาสู่ผู้กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ พ่อเพื่อพ่อบ้าน
ได้ ค่อยกินได้ ค่อยเนี่ย ค่อยบ่ยาก อ๋อ ครกเขาอยู่ข้างล่างเนาะ เอาไปตำครกค่อยก็ได้
ไม่จะทำไม่อุ่น
เอา เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำเลยครับ
ไปได้บ่ ระวังเด้อ มันสิลื่นหม่องนี่ล่ะ
มื่นดิ
หม่องนี่ละ ย่าน ระวังหม่องนี่ละ
ไปหลังบ้าน ปวดแก้ไหม
เยอะไหม
ไป
อยู่ตรงไหนล่ะร้าน
นี่แหละ ร้านนี่แหละ
เจ้าคือมาหลงไวแท้ อยู่นำกันนี่ก็ยังหลงเนี่ย
เออ มาโดนเนาะ
ข้อยเห็นเจ้า เจ้าเห็นข่อยงามเจ้าเลยว่าผู้อื่น
แม่น หลง
โอ้ย
เป็นหยังจะเห็น
ฟ้าที่ไม่ด่า
ก็หลง
สวัสดีจ้า
ฟ้าที่ไม่ด่า
ครับ สวัสดีครับ
ของแม่ถินน่ะเขาแต่ป่าแต่ดง ป่านนี้ โอ้ย ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหมดแล้ว
อ้าว หลง
มาโดน มาโดนปานใดเด้ เจ้ามากอะ
ฮะ
ก็บ่โดนปานใด
แต่
สิลืมแล้ว
อันนี้เสียได้ มันตกกูเมีย
บ่ เออ แม่นนั่นแหละ
ลากมาเลยตกกูเมีย
เจ้าก็เห็นมัน
แล้วตกตอนไหน
ไอ้ที่เห็นเนาะ
เออ
มันสี่ล้อ
ไงป้า สบายดีไหมอยู่ สบายดีเนาะ
ทุกข์คือหยังนี่ตุ๊ข่อยน่ะ อย่าว่าตุ๊ข่อยสบายเด้อ
ทุกข์อ่ะ
ข้าวก็บ่ได้กินบางเทื่อ
แต่ว่ามาอยู่ที่ละม่วนสนุกสุขสบาย
โอ้ย เมื่อยยังว่าให้ผัวว่าข่อยเมื่อยเท่าใด ว่าเมื่อยก็มาติล่ะเพิ่นว่า เอ้า มาจังได๋ ข่อยฮักทักคุณแล้วอะ
เออ
เอากล้วยมาส่งนะคะ
อย่าว่าฮักบ่ฮักแล้วไม่หลาก็บ่ไปนอนบ้านแล้วเที่ย
ข่อยฮักทักคุณแล้วข่อยสิมาจังได๋ ว่าค่ำข่อยก็นอนพุ้น
เออ นั่นล่ะ
มันยังไปบอกให้ว่าเขาว่าเมื่อยอยู่ได้ล่ะ ข่อยอยู่พุ้น
ถ้า FC ท่านใดอยาก
อย่าบ่ได้เฮ็ดอิหยัง บ่ได้เฮ็ดก็ยังว่าเมื่อยก็มาเถอะแม่ล่ะวะ
ก็เลยว่าอยู่พี้ละสำบาย
อุ้ย บางเทื่อเขาก็บ่ได้กิน เห็นเขาอันนั้นมากแล่นแบกกล้องแล้ว บ่ได้สำบายเด้ แต่ว่ามันฮักอยู่แล้ว มันว่าสิได้อยู่นี่แหละ
ได้ยินบ่ เพิ่นไปลักถามข่อยอยู่ได้
ไปโลด ข่อยว่าอยู่อัน อย่าว่าเด้อว่าข่อยสิมีกิ๊กมีกักนะ ข่อยอยากได้แต่เงินอย่างเดียว
ไปลักถามอยู่ดิ เขามีเงินเงินมาเงินมาเลย
กรุงเทพฯ
โอ้ยเด้อ
แกงผักหวานเสิร์ฟไปเลย
แกงให้แน่ แกงให้แน่ คันแกงแซ่บนั่น
มีแกงแซ่บเลย
แกงให้เอฟซีกินนี่แล้ว ข่อยบ่ได้อยากเด้ แต่ว่าเขาว่าอยากกินแกงผักหวาน ข่อยก็เลยแกงเอา
แกงเสือปลาบ่
จักแล้ว
เสือปลาแห้งบ่
มันมีได้ผักเน่าเนาะ
ได้นี่ ข่อยเอามาเบิด
อยู่สิเลยเห็นผักเน่า
ไปเอ็นมองมันพอดี
แกงใส่กัน
มานี่
ไป
มันแคบเอาลงไว้ทั้งเสื้อนี่แหละ
มองมันกว้างมันให้เลย
ไปเฮ็ดซอยแน่ซั่น
อันนี้กูเฮ็ดผู้เดียวบ่หอม
เอ้า ข่อยก็ย้านว่าได้แล้ว แกงใส่หยังก็แกง คันแกงใส่ทอดผักหวานนี่กับผักคะนี่ก็แกงได้ ข่อยบ่ได้ยากได้ ใส่หม้อแล้วก็แล้วได้ เอาไว้นี่ซะก่อน เดี๋ยวข่อยสิจัดหน่อไม้ออก เดี๋ยวข่อยสิเอาขึ้น
แกงอยู่เลย แกงแต่
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อ แปดท่านนะคะ อย่างนี้แหละ